สวัสดีครับแซมนะครับจากร้าน CUTBOY ครับพบกันอีกแล้วนะวันนี้จะมาชวนคุยกันเรื่องมีดล่ะนะครับเป็นเทคนิคเทคนิคนึงนะครับที่มันเป็นเทคนิคที่ช่างเนี่ยเขาทำไว้บนใบมีดเทคนิคเนี่ยมีกันมานานแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นในต่างชาตินะแต่ในประเทศญี่ปุ่นยังไม่ได้รับความนิยมมากเท่าไหร่เทคนิคนั้นมีชื่อเรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่า Tsuchime หรือว่าเทคนิคการใช้ค้อนตีบนใบมีดครับเทคนิค Tsuchime เนี่ยนะครับก็คือเป็นเทคนิคเนี่ยช่างแต่ละคนก็จะมีค้อนอันเล็กๆเป็นของตัวเองซึ่งจะมีหน้าตัดที่แตกต่างกันเพื่อที่เวลาเขาใช้ตีบนใบมีดเนี่ยมันจะเกิดรอยบุ๋มหรือรอยค้อนตีเนี่ยในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปทำไมถึงต้องมีเทคนิค Tsuchime ล่ะเพื่อนๆลองสังเกตนะเวลามีดคมมากๆเวลาเราใช้มีดคมมากสไลด์ตัดผักตัดเนื้อเมื่อมีดคมเนี่ยแผลที่ตัดลงไปในเนื้อก็จะเรียบถูกไหมครับเมื่อแผลเรียบเจอใบมีดที่เรียบมันก็ดูดกันเป็นสูญญากาศถูกไหมเวลาทำงานก็ทำไม่สะดวกใช่ไหมครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมช่างมีดถึงคิดค้นเทคนิคที่ชื่อว่า Tsuchime ขึ้นมาคือเอาค้อนตีลงไปบนใบมีดเพื่อให้ผิวมีดขรุขระเพื่อให้ฟองอากาศเนี่ยมันแทรกเข้าไประหว่างเนื้อที่ตัดหรือผักที่ตัดกับใบมีดมันจะได้แหวกออกมาซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันก็ช่วยทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะนะครับทีนี้เจ้าเทคนิค Tsuchime เนี่ยนะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละช่างอย่างของคุณคุโรซากินะครับยูคุโรซากิของเราเนี่ยแหละเขาจะมีซีรีส์หนึ่งที่เขาเรียกว่าฟูจินเทคนิคเนี้ย Tsuchime ของเขาก็จะเป็นเส้นขีดๆลงมาแต่ถ้าเกิดเป็น Tsuchime ของช่างอีกท่านหนึ่งที่อยู่ทางสกายก็จะเป็น Tsuchime ที่เป็นรอยบุ๋มเหมือนกับพื้นผิวที่เวลาม้าเขาเดินน่ะแล้วฝนตกทำให้น้ำขังอย่างนั้นนะครับก็จะเป็นพื้นผิวอีกแบบหนึ่งหรืออย่างจะเป็นทันสมัยมาหน่อยยี่ห้อกริสเตนรู้จักไหมเป็นมีดที่ใบมีดปกติหน้าต้องเรียบอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่เขาโป่งขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้เขาจะโป่งขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแล้วก็ทำเป็นวาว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 ไว้เพื่อที่เวลาหั่นเนี่ยเนื้อจะได้แยกออกมาได้ง่ายๆนะครับมันไม่ใช่แบบว่าดูดกันเป็นสุญญากาศนะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะเด่นของมีดยี่ห้อกริสเตนอันนี้แนะนำเลยนะครับยี่ห้อนี้ใช้ดีมากนะครับสุดท้ายแล้วนะเทคนิค Tsuchime เนี่ยหนึ่งมันช่วยให้หั่นทำงานง่ายขึ้นสองมันทำให้มีดดูเป็นเอกลักษณ์สามมันทำให้มีดดูสวยมากขึ้นนะครับแล้วแต่คนชอบนะคนชอบมีดเรียบๆก็อาจจะมองว่าดูเลอะเทอะเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดคนไหนชอบมีดที่มี texture ที่มี ลวดลายเฉพาะตัวก็อาจจะชอบเทคนิค Tsuchime ก็ได้นะครับจนเดี๋ยวนี้เนี่ยเทคนิค Tsuchime ก็เหมือนกับว่าเป็นเอกลักษณ์ของมีดญี่ปุ่นไปแล้วพอๆกับพวกเทคนิคคุโรอุชิอะไรพวกนี้นะครับโอเคครับก็เรียบร้อยแล้วเนอะสำหรับการแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับเทคนิค Tsuchime ของมีดญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆมีความเห็นยังไงหรือว่าเอ๊ะตัวเองมีมีดที่เคยซื้อจากญี่ปุ่นแต่ไม่แน่ใจว่ารอยค้อนอย่างนี้เรียกว่าเทคนิค Tsuchime หรือเปล่าวันนี้ก็อาจจะได้ความกระจ่างเนาะสำหรับมีดที่ตัวเองมีอยู่นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงแชร์กันได้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมนะใช้มีดคมระวังนิ้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ